แมน ธีรยุทธสุดปลื้ม กลับมาร่วมงานกับบอสบิ๊กอีกครั้ง ลั่น ขอบคุณสำหรับโอกาส สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความเคลื่อนไหวกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับนะครับฝากฟังทั้ง นะครับ การเคลื่อนไหวของค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งการ นะครับโพสต์ผ่านคลิปเรียว รวมถึงการโพสต์ผ่านนะครับ ทั้งค่ายและก็รวมถึงนะครับการโพสต์ของแพลตฟอร์มส่วนตัวของ นะครับแมน ธีรยุทธเองนะครับในบรรยากาศที่ มื้อนี้นะครับเปิดโตและกะเปิด ใจ อย่างเป็นทางการสำหรับ การกลับมาร่วม งาน อีกครั้งนะครับกับทีมงานค่ายโตเกียวมิวสิกและกะ ทาง บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ งานนี้ FC คงสิจำกันได้ครับว่าไอ้แมน ธีรยุทธเป็นใครนะครับถ้าเป็น FC เก่าๆถ้าเป็น FC ที่ติดตามกันมาโดนนะครับ มื้อนี้ไอ้แมนอาจจะมาในอีกบทบาทหน้าที่หนึ่งนะครับ ก็ยังว่าล่ะครับคนเฮา FC ครับ ชีวิตมันต้องมีการดำเนินไปต่อนะครับมันต้องประกอบสัมมาอาชีพ สิกลับมาในตำแหน่งใดก็ตามแต่ก็คือการกลับมาเยือนถิ่นเก่า การได้กลับมาร่วมงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไอแมนนะครับได้มีการโพสต์ผ่านแพลตฟอร์มของตัวเอง นะครับบรรยายความรู้สึก เพิ่นบอกว่า หลังจากมีคนทักและก็เม่นเขามาถามกันเยอะนะครับ วันนี้เป็นมือแรกที่เริ่มทำงานกับโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ขอขอบคุณบอสบิ๊กที่ให้โอกาสได้เข้ามาทำงานกับบอสอีกครั้ง แม่นบ่เคยลืม บอสคนนี้เลย ที่บ่เคยนะครับที่จะมอบโอกาสให้เสมอมา ขอเป็นการเริ่มต้น ใหม่ที่ดีนะครับแม่นจะตั้งใจทำงานให้บอสอย่างเต็มที่เลยครับฝากพ่อพ่อแม่ นะครับ ฝากแม่นไว้ในครอบครัวโตเกียวอีกคนหนึ่งนะครับ #บอสบิ๊กโตเกียวมิวสิก #ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ #ไอแมนโตเกียวมิวสิก หลังจากนะครับน้องเคสได้มีการขึ้นมาร่วมงานกับบอสบิ๊กนะครับ ถึงจะเป็นการรับเชิญก็ช่าง แต่มันก็คือนิมิตหมายอันดีนะครับ ในการที่คนเก่าๆนะครับ คนที่เคยร่วมงานกัน หรือแม้กระทั่งคนที่เคยมีความรู้สึกที่บ่ดีในอดีตมื้อนี้กลับเข้ามาเปิดใจ กลับเข้ามาร่วมงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอสบิ๊กไม่เคยลืมทุกคนนะครับ บอสบิ๊กบ่ทิ้งไผไว้ข้างหลัง แม้วันเวลาจะเปลี่ยนไปและหรือแต่แม้แต่เรื่องราวในอดีตมันจะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ แต่มื้อนี้ถ้าทุกคนหันหน้าเปิดใจทุกคนนะครับ มาขอโอกาสบอสบิ๊กในการที่จะทำการทำงาน และก็ขับเคลื่อนไปนำกัน ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เป็นสิ่งที่จะให้คนอื่นได้เห็นว่าบอสบิ๊กไม่เคยมีอคติกับใคร บอสบิ๊กพร้อมที่จะให้โอกาสทุกๆคนเสมอ เพราะว่าจากการที่เคยร่วมงานกันมาบอสบิ๊กเป็นหูแล้วครับ ว่าผู้ใดเฮ็ดงานเป็นจังไดแน่ใครมีความสามารถอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่าง กรณีของไอ้แมนนี่แหละครับ ฉะนั้นมื้อนี้เพิ่นกลับมาร่วมงานกับบอสบิ๊กอีกครั้ง อาจจะเปลี่ยนบทบาทอาจจะเปลี่ยนหน้าที่แต่ยังไงก็คือบุคลากรในองค์กรโตเกียวมิวสิกอีกคนหนึ่งนะครับ FC สุผู้สุคนกลับไปคอมเมนต์แสดงความยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับแมนธีรยุทธนะครับ เข้าสู่อ้อมกอดชายคาโตเกียวมิวสิกอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับข่าวดีๆ นิมิตหมายดีๆ ความรู้สึกดีๆก็นำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันตลอดละครับ ยกตัวอย่างมาหลายตัวอย่างแล้ว และก็ตัวอย่างล่าสุดก็คือไอแมนธีรยุทธคิดดีทำดีสิ่งดีๆสีผ้าตามมา อยู่กับคนดีๆทำมาหากิน ชีวิตจังใดก็เจริญฝากไว้คิดครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ